สวนกับแปนแน่แล้วมื้อนี้ก็สตางค์ก็อยากมาสวนกับแม่ โอ้ยอีหล่าอย่าลงไปเลิกขนต่อยัง ดึงบ่ทันขืนมันใหญ่หลาย โอ้ยอย่าแล่นไปไกลเลยแม่ล่ะคำ ตังเอ้ย โอ้แม่ได้อีหล่า ปาติทู หาวดองดองพุ่นพุ่นพุ่น พุ่นอยู่ไกลๆเหลียวก็บ่เห็น มามามา ไกลโพดเด้นั่น ต้นบักกอกใหญ่พุ่นต้นบักกอกป่า โอ้ดกดก เก็บบักกอกใส่ตำบักหุ่งนะตัง นี่หน่วยโลนบ่อีหล่ะ สวนก็เปลี่ยนแล้วอันนี้ แม่เอารถมาจก ทางอยู่2 เดือนกว่าเอารถมาจกรถมาจก3 มื้อแปนเอิดเติดโอ้ย บักกอก ไปเฮาไผหัน นินจามามา ตังอย่าไปตัง บ่แมนบ่แมนนี่ล่ะมา นินจามามา เสียไปมา บ่แมนตัวมา ไปทะเลาะกันโอ้ย เอาละเด้นี่เอาละเด้นี่ นี่ละคุณละเด้นี่ ฮะ